สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ลุงใจดี Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันในลองเล่นเน้นสนุก วันนี้อยู่ในเกม Castle Craft นะครับ ซึ่งก็เป็นเกมใหม่นะเพิ่งแบบเข้ามาได้ไม่กี่วันนะครับพี่ลุงวันนี้ก็เลยมาลองให้ดูนะครับสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าเกมมันเป็นยังไงนะ สำหรับเกมนี้นะครับถ้าใครที่เคยเล่น Clash of Clans นะครับก็จะรู้สึกว่ามันคล้ายๆกันเลยนะครับ เกมเนี่ยมีความสนุกสนานแล้วก็มีความเพลิดเพลินในการเล่นในระดับหนึ่งนะ ครับเกมเนี่ยมันก็เป็นแนวเหมือนแบบ Tower Defense นะครับ สร้าง Tower แล้วก็เอาทหารออกมาสู้นะครับแต่ว่ามันก็จะมี mechanic ของเกมเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็พอเราชนะฝั่งตรงข้ามนะครับ เราก็จะได้กล่องมานะครับ ในกล่องนี้เนี่ยเราสามารถกดเปิดได้นะครับ แต่ว่ายิ่งเป็นกล่องที่มีมูลค่าสูงขึ้นเนี่ยก็จะใช้เวลาในการเปิดมากขึ้นนะครับ ถ้าเราต้องการเปิดทันทีเนี่ยเราต้องใช้เพชรนะ แล้วก็ กล่องเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ลุงกดเปิดไปเนี่ยคือ3ชั่วโมงนะกล่องนี้รอ3ชั่วโมงพี่ลุงก็ต้องกดเปิดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราชนะจนกล่องเต็มช่องแล้วนะครับ เราก็จะไม่สามารถรับกล่องเข้ามาได้แล้วแต่ว่าเรายังสามารถต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามได้อยู่นะครับ แล้ว ตัวเราเองนะครับก็จะมีผู้บัญชาการนะครับ หรือว่าตัวละครหลักเหมือนเป็นฮีโร่ของเรานะ ตัวฮีโร่เนี่ยก็จะมีพลังที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็โจมตีแรงนะครับแล้วก็มี skill ติดตัวนะ ฮีโร่เนี่ยก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับมีหลายตัวนะครับ ซื้อเพิ่มได้โดยการใช้เพชรแล้วก็ใช้แต้มมงกุฎนะ ส่วนการ์ดนะครับ การ์ดตัวละครนะครับ เป็นตัวละครที่เราจะเอาออกไปสู้กับ คนอื่นนะครับก็เหมือน Clash of Clans เลยนะครับ ก็คือเราสามารถ เปิดกล่องนะครับแล้วก็สุ่มการ์ดแล้วเราก็เอาการ์ดนั้นมา up level เพื่อให้พลังชีวิตพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่า ก็จะมีการสอนการเล่นต่างๆนะแล้วตัวเกมก็เข้าใจง่าย ไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีเกมนี้ไม่มีระบบอะไรซับซ้อนนะครับ ก็จะมีแค่ ระบบสงครามก็คือต่อสู้กันทั่วไปอันนี้ก็คือระบบการ์ดของเรานะครับเข้ามา up level นะครับเข้ามาอัปเกรดการ์ด นะครับมีอีเวนต์พิเศษ นะครับแล้วก็ มีการเติมเงินหรือแพ็กเกจอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีกิลด์นะ ประมาณนี้เดี๋ยวพี่ลุงไปสู้ให้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปจับคู่กันนะครับแล้วก็นี่ไงครับได้แล้วเริ่มจะสู้ให้ดูนะครับ ตัวเกมนะครับเราก็จะมีฐานอยู่นะแล้วก็เราก็จะมีมานาอยู่ทางซ้ายนะครับ เราสามารถสร้าง โรงทหารได้นะครับโรงทหารเนี่ยพอเราสร้างมามันก็จะกินพื้นที่นะครับ มันก็จะได้พื้นที่ได้ area เพิ่มนะครับพอเราได้ area เพิ่มแล้วเนี่ย พอได้ area เพิ่มแล้วนะครับ เราก็ สามารถที่จะ
マナが足りません。
เอา area เนี่ยครอบคลุมไปที่ จุดที่เราสามารถสร้างมาลงสร้าง mana ได้ลงผลิต mana นะครับ พอเราผลิต mana ได้เยอะนะครับ เราก็จะมี mana ใช้เยอะนะครับ แล้วยิ่งเราสร้างโรงทหารได้เยอะนะครับ เราจะยิ่งเรียกทหารออกมาได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วตอนที่เราจะเรียกทหารนะครับเราก็ต้องเลือก unit ทหารนะครับแล้วก็สร้างขึ้นมานะครับ unit ทหารก็จะเด้งเข้ามาในนี้นะครับ แล้วตอนนี้ <coughs> ฐานเราก็จะเป็นแค่ขั้นหนึ่งนะครับเราต้องเอา mana ทั้งหมดเนี่ย up ขั้นขึ้นไปเป็นขั้น2นะครับเราถึงจะเรียกทหารขั้น2ขึ้นมาได้
私は準備できました。
นะครับวิธีเล่นก็คือเราพยายามสร้างลงสร้าง mana ขึ้นเยอะๆนะครับ แล้วก็เตรียมความพร้อม ให้ดีก่อนนะครับแต่ว่าโรงทหาร3อันเนี้ย ยังไม่ต้องรีบสร้างก็ได้ครับจริงๆสร้างแค่อันเดียวให้คุมตรงนี้ก่อนก็ได้นะนี่พี่ลุงกดผิดนะครับ พอเรามีทหารแล้วนะครับเราก็เอาทหารเนี่ยเริ่ม วิ่งเข้าไปชนต่อสู้ได้เลยนะครับทหารเราก็จะสามารถเรียกออกมาได้เนี่ยตามมานาที่เรามีนะ
マナが足りません。
กับโรงทหารที่เรามีนะครับ เพราะว่าโรงทหารที่เรามีเนี่ยมีอยู่แค่50นะครับเราสร้างได้50ตัวตอนนี้ เนาะ นะครับสร้างไปสร้างไปสร้างไป สร้างไปครับ
マナが足りません。
เปิดแมป
マナの生産量が増加しました。
โอ้ แย่แล้ว เหมือนฝั่งนู้นจะเก็บทหารไว้ค่อนข้างเยอะนะ เยอะมากอะ่ะ แย่แล้ว ปึ๊บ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 นะครับแล้วเราก็เอาตัวฮีโร่มาครับ
私の腕を確かめてみ。
ใช้ฮีโร่ปล่อย skill ครับ
私の矢を避けるのは無理よ。
โอเคแล้วทีนี้ <coughs> อ้าวแย่แล้วเขาบุกอีกฝั่งนึงครับ
マナが足りません。よく見て。
ทีนี้ก็ต้องแลกกันแล้วนะครับว่าใครจะระเบิดก่อนกัน
マナが足りません。
แลกกันไปครับ
マナが足りません。
แต่พี่ลุงคิดว่าฝั่งนู้นน่าจะระเบิดก่อนนะ
マナが足りません。
ถ้าอย่างนี้พี่ลุงก็ชนะอยู่ดีนะครับ
マナが足りません。
เห็นไหมครับ เย้ ไม่ต้องหวั่นไหวครับ
勝利。
ชนะแล้ว
やっぱり私の方が格上ね。
ก็เป็น ตรงการเล่นแบบนี้นะครับมันก็จะมีเทคนิคก็มีหลายเรื่องหลายแบบที่เราจะต้องแบบ บริหารจัดการเนาะก็ลองเล่นดูนะครับเกมนี้เป็นเกมที่แบบเล่นง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากเลย นะครับ กดเล่นไปแบบชิลๆนะครับแล้วก็อัปเดตการ์ดอัปเดต deck ของตัวเองให้โหดขึ้น นะครับ พอเราอัพขั้นเป็นขั้น2ได้เราก็จะเรียก unit พวกนี้ออกมาได้นะครับแล้วพอเราใช้ mana อัพฐานเราเป็นขั้น3ได้เราก็จะเรียก unit พิเศษออกมาได้มากขึ้นนะครับ ยิ่งขั้นและสูงขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งได้ตัวละครที่มันโหดขึ้นนะดูพลังชีวิตนะครับ 4,000 พลังโจมตี 1,600 นะครับ ใช้ค่า mana ในการเรียกนะครับแต่ละครั้งเนี่ย90นะ แล้วก็ลงทะเบียนเรียกตัวเนี่ย40นะครับลองมาดูที่ขั้น1นะครับทหารธรรมดาทั่วไปของพี่ลุงเนี่ยก็คือพลังชีวิต883นะ แต่นี้พี่ลุงอัพมาเป็นเลเวล3แล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นเลเวล1เนี่ยเลือดกับพลังโจมตีก็จะน้อยกว่านี้อีกนะครับ เอาละครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะมีให้รับ ไอเทมต่างๆมากมายนะครับอันนี้มันเป็นเหมือน Battle Pass นะ เนี่ยพอเปิดนะครับพอทำ quest สำเร็จได้คะแนนเพิ่มมาเปิดมาเราก็จะได้การ์ดฟรีนะ การ์ดนี้คือเราสามารถได้มาโดยที่แบบเราไม่ต้องแบบรอเวลาเลยนะครับถ้าเป็นหีบในนี้นะ นี่ได้ตัวใหม่ครับผม
お前は逃げられない。
สุดยอดได้ตัวใหม่ด้วยแจม นะครับแล้วก็ได้เวทมนต์ใหม่ด้วยนะครับ เนี่ยเราก็เล่นตรงนี้ไปเรื่อยๆได้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราซื้อ Battle Pass นะ เราก็จะได้กล่องทองนะครับมันเป็นกล่องพิเศษที่จะได้ของดีกว่าเดิม นะครับ ก็สำหรับสายเติมนะก็จะเล่นได้ดีขึ้นเก่งขึ้นเพลินขึ้นนะครับ อันนี้เป็นโหมดแบบการต่อสู้ร่วมกันนะครับก็คือเป็น2คน จับคู่ต่อสู้กับ จอมมารฝั่งตรงข้ามนะ ไปเราไปลองดูกันครับ มาแล้ว ก็กด มังกรไปครับ สู้ไปสู้ไป ขับกันไหมใจเย็น วิ่งไปพร้อมๆกันครับ นี่นักธนูมา นักธนูมีตัวแทง
指揮官が戦死しました。
ตีฐานเข้าไปครับตีฐานเข้าไปครับ เราเก็บมาหน้าไว้ เดี๋ยวเอามาหน้าเนี่ย ใช้ตอนใช้เรียกตัวโหดๆออกมาแทน อ่ะแย่แล้ว <laughs> มันจะแตกไวเกินไปนิดนึงนะทุกคน
敵が要塞まで攻めてきました。
ต้องเรียกตัวนี้มาแล้วครับ
攻撃をやめるのだ。
เป็นตัวบินได้
敵が要塞まで攻めてきました。
แย่แล้ว
敵が要塞まで攻めてきました。
แย่แล้วถ้าเป็นตัวบินได้นี่คือแย่เลย
敵が要塞まで攻めてきました。下がって。敵が要塞まで攻めてきました。
ไม่มีตัวบินได้เลยของพี่ลุงอ่ะ แย่แล้วแย่แล้วแย่จริงด้วย
敵が要塞まで攻めてきました。私が行くわ。
อ๋อนี่ไง เราเรียก
私の矢を避けるのは敵が要塞まで攻めてきました。
ตัวนี้ได้เราเรียกตัวแบบ ทีมของเราได้
敵が要塞まで攻めてきました。下がって。敵が要塞まで攻めてきました。私の腕を確かめてみる。敵が要塞まで攻めてきました。攻撃をやめるのだ。敵が要塞まで攻めてきました。
รอดไหม
指揮官が戦死しました。
โอ้โหเป็นการเล่นที่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ แย่แล้วมานาไม่มีนะครับ
敵が要塞まで攻めてきました。攻撃をやめるのだ。
สู้ดิสู้ดี อ้าวแยกฝั่งเฉย โอ้ยหน้าคว่ำ
敵が要塞まで攻めてきました。
ใช่แล้วอดทนไว้อดทนไว้ทุกคน
敵が要塞まで攻めてきました。
เปิดเผยตัวมานี้ครับแล้วใช้ skill ยิงเลยปับปับปับ
見えるかしら。よく見て。攻撃をやめるのだ。下がって。
กลับมาครับ โอ้ดูแต่ละตัวนี่คือแบบใช้ point เยอะมาก แย่แล้วแย่แล้ว ลุมไปลุมไป
攻撃をやめるのだ。
เออกลับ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 
下がって。
come on come on จอมมารมาครับเราต้องรีบกลับ ยังไงดีโอ้โห เยอะเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย
敵が要塞まで攻めてきました。
อยู่ข้างหลังเนี่ย
私の腕を確かめてみる。よく見て。敵が要塞まで攻めてきました。
ยิง โห โห
敵が要塞まで攻めてきました。
โห ไม
停止しました。敵が要塞まで攻めてきました。
่ ฆ่ามารฆ่ามารฆ่ามารฆ่าเจ้ามารฆ่าเจ้ามาร
敵が要塞まで攻めてきました。
เจ้ามารระเบิดแต่ฐานพี่ลุงก็ระเบิดไปด้วยครับผม
終了です。
ก็เป็นตัวอย่างนะครับ
やっぱり私の方が格上ね。
เป็นตัวอย่างในการเล่นเนาะ ว่าแบบอันนี้เรายิ่งแบบยืนอยู่ได้นานหลายๆเวฟเนี่ยเราก็จะยิ่งได้ของรางวัลเยอะขึ้นนะครับ ก็ต้องวางแผนในการเล่นให้ดีเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย